อ้ายสอน เราก็คบกันมาแต่โดนแล้ว มื้อใดอ้ายสิพาน้องไปเดินห้างตากแอร์ น้องอยากไปกินอาหารดีดี น้องอยากกิน KFC อยากกิน Swensen's น้องละได้ย่างแต่นำทุ่งไร่ทุ่งนาน้องละแหล่ละดำเบิดแล้วนี่
เดี๋ยวท่าข้าวขึ้นเล้าก่อน อ้ายขอเงินแม่จัก 5-6 พันดอก พาน้องไปเที่ยวเด้อ
สัญญาเด้อ
จ้า
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
กูละเบีย กูละเซ็ง
อิหยัง
กูละเงิด ไอ้สอนแหละ ว่าไปเที่ยวพากูไปจักเทื่อ
เอา
ให้กูไปกับไอ้เหลิมไสสิได้ไปแต่โดนกว่า กูละเงิด
โอ้ย ไปโลด หาไม่ให้กูไปนำ
เนาะอีห่า อันถ่าแต่ไอ้สอนจังยามเลยสิได้ไป
เออ
กูละเงิด
บ่ต้องไปถ่า บ่ต้องไปถ่า เนาะ ว่าบ่ เนาะ ไปกับเขาเลยมึงนะ
เนาะ ไปอยู่
เขาคงสิบ่พาไปย่างท่งไฮ่ท่งนาตากแดดดอก ถ้ามีเงินเขาสิพาไปย่างห้าง เออ สิพางามๆ
เนาะ ก็ได้อยากไปซื้อของ อ้ายคือนานมาแท้ น้องถ่าตั้งโดน
อ้ายออกรถมาเพื่อน้องเฉพาะเอง เอ้า ผู้สาวบอกสอนตอน
ว่าแล้ว
อันสอนซุมไปซื้อเหล้าปานใดสิมาเหรอ
โอ้ กูก็เข้าปากคือกันนี่หว่า
โอ้ย นายเฮาก็อยากแก้นี่นี่ ขวดน้อยก็เบิดแล้ว
โอ้ย ปานใดสิมาเหรอ
มันคือนานมากเนาะ
แซ่ว่ะ
สอน สอน มีข่าวดีมาบอก
ดีที่สุด
ผู้สาวไปกับผู้บ่าวไป
โอ้ย สอนมันก็กินเหล้าหมดแล้วว่ะเพื่อน
เฮ้ย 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 ปูสาดดูสูอยู่หก
เสีย เสียเหล้าแล้ว เสีย ลุก ลุก
เสีย เสีย เพื่อน
ปูสาดแล้ว ปูสาด
โอ้ กูถ่าตั้งบักโดน
สมปากเลยดิ
เก๋มันเก๋เป็นในยาง สุขแจ๋แท้ โอ้ย เอ้ย สอน เขามีข่าวดีข่าวร้ายอยู่บ่ เราจะฟังข่าวดีข่าวร้ายก่อน
ข่าวร้ายมันก็บ่ดี ข่าวดีมันก็บ่ร้าย เอาข่าวดีมาซะเพื่อน
ข่าวดี เหล้ามาแล้ว
เฮ้ย ยก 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 เล่น เล่น เล่น
มันเจ๊งใจกล้าหน้าด้าน
เอาไหล
เอามาตัว เอาอย่างไร
ตัวทำใจยังไงนะ ถึงเรื่องข้อขาดบาดตาย
ให้ตายเลย
ก็ตายอีขาด
ผู้ใด
ผู้สาวตัวแบบกับผู้เบา
มันแม่นของเพื่อน
ถามมันแม่บอกเอฟ
ไปอีหลี ตัวเสียวนี่ย่างว่ากับมันอยู่ทางน่ะ
อีหลีบอกกบเอฟ
ขี่สวนกันเลย
กอดเอวแนนติ๊ก
แนนติ๊ก
มุมเลี้ยงงู
แม่นบ่เอฟเฮ็ดตัวงูเฮาได้เอฟได้
เล่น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 
ทำใจทำใจไม่ยิ่งไงผู้เดียว
กูละสั้นซะ
กันไปแสนไกล ไม่มี
สอนน้องสิพาไปตามน้องใส่
มา
ฟ้า กับดินที่เฮาจากกัน ไปไกล เจ้านั้นบ่สนใจ ทิ่มอ้ายไปแสนทรมานเกินสุด ที่จะขานเจ้าจากอ้ายบ่เหลือเยื่อใย โอ้โอ้โอ้ละนอ โอ้โอ้โอ้ละนอ
เอ้าผู้ใดน่ะ สอนตัวหน่ะมันผู้บ่าวสอยแม่นบ่ สอนเป็นไผน่ะ
เจลี่เห็นน้องสอยบ่
เอ้าเห็นบ่ล่ะเห็นสอนไปกับไอ้เหลิมไส้ทางในเมืองพุ่นนี่ล่ะ
เห็นในไอ้ยังพ่อหน้าน้องสอยได้นี่
โอ้ยคันน้องพ่อน้องสิบอกให้เด้อสันเด้อ
น้องอย่าลืมบอกให้เด้อไอ้อยากพ่อหน้าเขาแห้ง
จ้า
ไปพวกครับ
ไปเอาพวก
ว้าว
ขับมาบ่หยิบมูลงใส่ว่า
บ่เฮามักอยู่แต่เฮามีน้องสอย
You, my friend, and I'll tell you all about.
ไป มันเป็นอ้ายซะอ้ายทนมาไว้แล้ว
บอยเหลิมไส้มันยังมาถึงเวลา
ไอ้รอดถึงเวลาถึงไม่ได้หรอกไซมันเป็นน้องอ้ายซะ เฮ้ยผู้หญิงก็ไม่ได้ผู้เดียวดอก
สอยเป็นอิหยัง
ไอ้สอนน้องขอโทษน้องผิดไปแล้วยกโทษให้น้องเด้อ
ไอ้ไม่เคยโกรธสอยดอก ไอ้ไม่เคยโกรธทุกอย่างเลยที่สอยเฮ็ดให้ ไอ้ผิดเองแล้ว
ยังฮักเจ้ายังคิดฮอดความเก่าความหลัง ถึงสองเฮาสิอยู่ไกลกันแต่ใจอ้ายบ่เคยห่างไกล ยังฮัก
ไอ้สอน สอยขอโทษสอยผิดไปแล้วไอ้สอนยกโทษให้สอยเด้อ
เจ้ายัง
อ้ายยกโทษให้สร้อยเสมอล่ะ
อยู่ในใจอ้ายคิดฮอดหลาย
ขอแค่สร้อยฮักอ้ายคนเดียวก็พอแล้วล่ะ
ความฮัก ของสองเฮามันสิจบด้วยการจากลา ฮอยยิ้มพิมพ์น้ำตาที่ไหลมาจากใจ ของอ้ายคือค้อนมาฟาดลงกลางใจแหลกสลายความฮักสองเฮา ฟ้ามืดเคิมมาหรือถือเท่าคือฮักสองเฮาจากไกล เฮาต้องลม เย็นพัดมาให้หนาวหัวใจเจ้าจากไป เหลือไว้แต่ความเหงา โอ้ ย ยัง